เดินมาแบบ
เป็นบริษัทนะครับ
คือผม
มีในอำเภออากับกันตายหากันเลย
ตาย ตรงนั้น เขา ไม่รู้ใครตายนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่า ผมพอดีผมกดปุ๊บสีแดงตายผม ก็เห็นสีแดงหมดเลย
ฉันเป็นหมอ แต่ว่า
ขี้
ทำไมคุณกด
มีคนเป็น มีเพื่อนผมเป็น
ทำไมไม่เลือกฉัน ฉันเป็นหมอเข้าใจไหมฉันเป็นหมอ
อุ้ยมีคนเป็นนักเคลื่อนย้ายศพ
โอ้
เพื่อนเรานี่มา
อืมไปเลือกฉัน ฉันเป็นหมอแล้วใจไหมเข้าใจไหมฉันเป็นหมอ
พูดเชี่ยอะไรมึงอ่ะกูก็รู้แล้วเนี่ยมึงคำแรกว่ามึงเป็นหมอแหละมึงจะถอดหายใจเพื่อ
จะพูดซ้ำหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
ฉันรู้ไหมว่าฉัน ฉันรู้ไหมว่าฉันเป็นหมอรู้นะว่าฉันเป็นหมอ
พูดแต่เลยอยู่ชีวิตหมอมีการอย่างนี้ด้วยวะ
เออเสียงตาจะพูดซ้ำทำไมพูดแค่คำเดียวเขาเขาก็รู้กันทั้งห้องแล้วแหละเออ
อย่า ขึ้นบน
ไม่ต้องพูดซ้ำหรอก
เร็วเร็วเร็วโอเค ไป
ถ้าสีเหลืองไม่กดปุ่มมึงจะไปชุบฆาตกรเลยไงเออไอ้สับเปลือก็มี เออสับเปลือมันก็ลากศพได้เหมือนกันนะเฮ้ยอีกอย่างนึงอย่างเขาบอกเขาเป็นนายอำเภอเขาไปยิงสีฟ้ามินสีฟ้ามินตายเอ้าไอ้ฟ้ามินก็ต้องเป็นฆาตกรดิงงอะไรวะ
มีการด่ากันแบบนี้โอ
ไม่รู้ผมทำ quest อยู่
เคเดี๋ยวข้ามไปตรงที่เสร็จเลยกัน เย่
หมอมาผมมา
ชุลมุนกันมาก เฮ้ย มาเลย อยู่แล้วค่ะ จะจะกำจัดหมอนะครับผมจะผมจะทำนะครับผมจะทำเป็นแบบหมอเป็น impostor ครับหมอเป็น impostor ครับปลัดอำเภอ ปลัดอำเภอเหรอ เมื่อกี้เกม bug หรือเปล่าอ่ะเมื่อกี้มีคนทะลุไปด้วยนะเอาเรียนช้าทำไมอ่ะ อ๋อมีสีนี้เดินเข้าไป แล้วผมก็ขึ้นมา อุ้ยไป โอ้ยอย่าตามอย่าตามไปไป ไปอย่าอย่าตามอย่าตามไปไปไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาครับผมไม่อยาก อีพอตเตอร์ ไปไปโอเค นี่มัน เจ็บ เลือดเลือด เกมเป็นที่อะไรของคุณครับ โอ้ไม่ได้โคตรผู้ความ งานสกิลเลยอ่ะ
เดินออกจากห้อง ไปแล้วเดินผ่านไอ้ส้มแล้วผมคิดว่ามันจะฆ่ากัน จากที่หมอมาผมสีขาวใช่ไหมเดี๋ยวผมยิงให้ เดี๋ยวผมยิงให้ขาวให้เดี๋ยวผมเช็คให้คือ คือคือ คือผมอาจจะยิงไอ้ขาวเนี่ยเพราะว่าไอ้ขาวมันมันทุกคนบอกว่าไอ้ขาวว่ามันเป็นคนน่าสงสัยไอ้น้ำเงินมันบอกแต่คนเนี้ยผม
เออพวกมึงอ่ะ
หากันครับ
เอากันทำไมล่ะ
หากัน
เฮ้ยอย่าไปเรื่องกูไอ้เหี้ย
ฉัน ฉันคนใช่เมื่อกี้ผมโดนศพตายนะครับผมโดนผมตายครับ
ตบ โง่ แหว
เลิกพูดได้แล้วโอ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยจะฆ่าผมครับไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเหลืองครับมันเป็นคนทำโกยเอา
ปากกูมึงก็โหวตสักทีควาย
โกยไอ้เหี้ยนี่เป็นหมอผมยังไม่ได้ฆ่าสักศพเลย
โหวตเลยโหวตเลยโหวตสีส้มเลย
เฮ้ยกูอยากโดนโหวตไอ้เหี้ยน่ากลัวจังเลยครับพิมพ์ ควายควาย ควายควาย ควาย
เหี้ยโจ๊กเกอร์ชิบหายแล้วโดนแน่
เปิดมือ
กูมาด้วยกันมาโทษที
นั่นไง
ควาย
ว่าแล้วมันสแกน เป็นบ้านนอก ว่าแล้วไม่ไม่ได้เป็นเลยควาย เกมนี้มันไม่ได้ รอบต่อไปนะครับเล่น impostor สองรอบนะ
คนหนู
มันมีแปลกๆนะเขาไม่บอกอาชีพกัน ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ผมก็จะฆ่านะ ส่วนใหญ่ผมก็ เอ๊ะ เปล่า เพื่อคืออะไรอ่ะโอ้เชี่ย impostor ปกติ โอ้เชี่ยคิดว่ามีคนมุดท่อ อาชีพอะไรบ้าง ไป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  ทุกคนครับผมกำลังจะไปส่ง เชี่ยมานี่มานี่ ไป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  เฮ้ย
ไอ้ฟ้าเป็นฆาตกร
ทุกคนแม่งศพแม่งเจอคนเร็วเลยไอ้สัตว์ฆ่าอย่างนี้พอเอง
จะโหวตศพทำไมครับมีหมอครับมีหมอครับคุณจะโหวตศพทำไมครับ
เออไม่ไงหมอ
ก็คือผมแค่สงสัยสีน้ำตาลนะผมเห็นสีอะไรไม่รู้ว่ามุดท่อไปด้วยแล้วสีน้ำตาลมันยืนอยู่บนท่อไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะ
ไฮโลก็มี วิศวะวิศวะแน่นอน
เขาน่าจะเป็นวิศวะมั้ง
ใช่ใช่ใช่
แต่ผมจะบอกเลยนะ ผมเป็นผู้พิทักษ์ แล้วสีชมพูอ่ะได้โล่ไปแล้ว
หมอ หมอมอ หมอ
เป็นหมอ แค่นั้นแหละผมเป็นหมอถ้าเกิดใครเจอศพ
สองสองลายสองลาย
เรียกผมนะ ผมจะอยู่ห้องพยาบาลนะ
ดูทั่วแล้วครับ
โอ้ขอให้ประเทศไทย มันก็แรงเลย
ก็จะ
เนี่ย
เราก็จะ
ชอบไหมล่ะ
วิสิต
เหมือนหิมะกำลังจะตก
พยาบาลแล้วจะฆ่าครับ
ผมเห็นสีน้ำตาลน่ะ กระโดดไปที่ท่อ
โอ้วิศวะไอ้ควาย เนี่ยพวกเราอ่ะ impostor สองคนนี้แก๊งวัยรุ่นอันธพาลตื่นเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ผมไม่อยากผมอยากเป็นตัวนี้มากกว่าผมมีหมดทุกตัวเลยนี่มีมีมี มีหมดเลยตัวแรกก็มีตัวสองก็มีตัวสามก็มีตัวสี่ก็มีตัวห้าก็มีตัวหกก็มี เร็วสองอะไรหนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองบวกสองได้สี่สามบวกสามได้หก คิดว่าไม่มาจริง สต็อปไปตอนที่เสร็จเลยละกัน
ถ้าใครเจอศพอย่า
ถึงเวลาที่ impostor อย่างเราเราต้องไปฆ่าแล้วสินะ เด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 กบแคน ซูเปอร์แคน ซูเปอร์แคทด็อกแคทแล้วก็แคทด็อก ซูเปอร์แคทแคทด็อกแคทด็อกด็อก ไม่มีประหลาดเลยเนอเดี๋ยวโดนกู ไม่มี เฮ้ย
เมื่อกี้ผมเห็นใครกระโดดท่อไปคนนึง
โอ้โหไม่กดปุ่มไม่มีประโยชน์ไอ้คุย